อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
รอด้วย โอ้ ข้างหน้าโอ้ยรอด้วย
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
เมื่อครู่พี่เท่หรือไม่
Hell!
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ คุณแม่เหลือได้โชว์เหลือได้โชว์ นานเห็นยังนี่
จุบจุบไปจุบจุบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ช่วยลูกด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไอ้กดไปกดไปวิ่งเข้าไป
ป้อมใหญ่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 
เหลือป้อมใหญ่เหลือป้อมใหญ่
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้หลอกดีมาก
แจ๋วอยู่